สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่อง ANNA รถบ้านราคาถูกนะคะ วันนี้แอนเอารถมารีวิวนะคะ เป็นรถออเดอร์นะไม่ได้มารีวิวขายเนาะเป็นรถที่ลูกค้าออเดอร์มา ที่ให้ป๋าหาให้ก็เป็นเจ้า Toyota Camry 1 คัน แล้วก็ท้ายหยดน้ำ1คันนะคะ คือไม่ได้รีวิว ที่คลิปเนาะลูกค้าออเดอร์มาก็เลย หาให้แล้วก็จองหมดแล้วทั้ง2คัน เดี๋ยวแอนให้เพื่อนๆดูคร่าวๆเผื่อใครอยากได้แบบนี้บ้าง เป็นแนวทางเนาะจะได้บอกป๋าแกถูกเอาแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรถหลักหมื่นกันก่อนเลยคันที่แล้วก็เป็นสีแดงนะคะ ได้มาใหม่คันนี้ก็เป็นหยดน้ำสีแดง แต่ตัวนี้เท่ากว่าเป็นตัว G นะคะ ตัวนี้มี Airbag ABS ด้วย แล้วก็ เป็นตัวท็อป นะคะ ปี 2002 ไม่เคยติดแก๊สแต่รถ2มือ รถสวยมากเลย เจ้าของดูแลดีเหมือนกัน แปลกมากนะ รถหลักหมื่นที่เจ้าของดูแลดีๆเนี่ยหายากมาก สังเกตป๋าจะไม่ค่อยได้เอา มา เพราะว่าไปดูแต่ละคันมันก็โทรมๆเนาะรถหลักหมื่นกลัวเอาไปก็ขับไปซ่อมไปอย่างเงี้ยป๋าแกก็เลยไม่ค่อยอยากเอามา แล้วรถดีๆมันก็ อย่างที่บอกแหละ มันไม่ได้หาง่ายๆ สวยนะคะท้ายหยดน้ำ เป็นแบบนี้ซูน่า ตัว G นะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนเหมือนคันที่แล้วหรือเปล่า ว้าว คันนี้เป็นสีครีมสีเบจนะคะ โอ้ยแดดก็ร้อน นี่ค่ะ มี Airbag ABS ด้วยนะคะ ตัว G เกียร์ออโต้ สวยไหม ข้างในสะอาดมากเลย เจ้าของเดิมดูแลดีดีดูสิ มันจะไม่เหมือนคันที่แล้วมันจะออกเป็นข้างในเป็น ผ้าเหมือนกันแบบนี้ แต่มันจะออกฟ้าๆเนาะใช่ไหมคะ อันนี้มันจะออกสีครีม สีเบจ สะอาดอยู่ ข้างบนเป็นหนังๆ เวลาได้มาง่ายๆ ก็ดี เวลาไม่ได้คือหาแบบเป็นปีก็ไม่ได้นะ นั่นก็ไม่ได้เอามานานมากแล้วนะ รถ หลักหมื่นแบบเนี้ย ป๋าแกหาตลอดแล้วลูกค้าให้หาเยอะ แต่มันไม่มีแกก็ไม่อยากเอามาให้ ตังก็อยากได้ แต่ได้มาแล้วมันไม่สบายใจไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูตัวแคมรี่กัน ตัว Camry นี่เป็น เครื่อง 2.0 ตัว G เหมือนกันนะคะเป็นตัวท็อปของเครื่อง 2,000 นะคะนี่ ตัวนี้มันจะไม่ใช่ไฮบริดก็คือซ่อมบำรุงตามปกติถ้าตัวไฮบริดเนี่ยมันก็มีแบตเตอรี่ไฮบริดมอเตอร์ก็เป็นไฟฟ้านะคะ คนแอดรุ่นนั้นคนก็จะกังวลกัน ก็ราคามันก็จะตกหน่อยเนาะแต่ตัวกลับกลายเป็นตัวเนี้ยที่คนมาเล่นแล้วก็ขายดีแล้วราคาก็แพงกว่าตัวไฮบริดทั้งๆที่ตัวไฮบริดตอนซื้อป้ายแดงนะแพงกว่าเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในอาจจะมอมหน่อยนะคะ <laughs> ขับมาทดลอง ให้ลูกค้ากำลังจะไป น่านนะคะเดี๋ยวไปนอนน่านเอารถไปให้ลูกค้าที่นู่น เป็นไงสวยไหม นี่ข้างในนะคะ เดิมๆไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรไม่มีขาดมีแตกลายงาบ้าง ดูสิ ใครที่ชอบความ กว้างขวาง นั่งสบาย ขับสบายอย่างเงี้ยค่ะช่วงล่างดีๆนิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเป็นเจ้า Camry นี่เลยแนะนำดูแลง่ายเนาะแบรนด์โตโยต้าซ่อม อู่ทั่วไปได้ปกตินะถ้าไม่ใช่ตัวไฮดูสิ ดูแลดีมากเลยอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตรงนั้นนะคะ ใช้ได้หมดเลย ใครอยากได้แบบนี้ก็โทรหาป๋าดูนะคะ มันก็ต้องอดใจรอนิดนึงอันนี้คือลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้เลือกสีไงเขาก็จะได้เร็วแต่ลูกค้าบางท่านสั่งมาก็เลือกสีเน้นสีอย่างเงี้ยก็ต้องรอหน่อยบางครั้งเราไปเจอสีที่ลูกค้า ต้องการที่ลูกค้าชอบแต่เครื่องมันไม่ได้ รูปทรงมันไม่ได้เราก็ไม่ได้เอามาแต่ถ้าคนที่ไม่ได้เลือก สีนะคะก็เขาก็จะได้เร็วหน่อยโอ้สั่งกันเยอะเจ้า Camry เนี่ย แล้วก็ แจ๊สนี่ก็สั่งเยอะหลักหมื่นก็สั่งเยอะก็ต้องใจเย็นกันหน่อยนะคะนี่มีแอร์หลังแบบนี้นะ เขาเรียก clean clean เลยนะเน้นเนียน clean clean ก็คือแบบไม่มีแต่งเติมอะไรเดิมๆ clean clean ป๋าแกกินข้าวอยู่ตรงนั้น แพนก็มาทำวิดีโอโชว์เพื่อนๆนิดนึง เดี๋ยวไปถามป๋ากันดีกว่าว่าลูกค้าเขาออเดอร์มายังไงนะเผื่อเพื่อนๆจะอยากรู้อยากจะออเดอร์บ้างนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับป๋ากันเลย ป๋าทักทายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมกับผมป๋าเอสรถเก่านะครับ เก่าอยู่เหมือนเดิม วันนี้ก็นำรถ ออเดอร์นะครับรถออเดอร์เขาเรียกรถออเดอร์ ไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดน่าน ก็มา2คัน ทั้ง2คันนี้ไม่มีในคลิปยังไม่มีเป็นรถออเดอร์นะครับอีกคันหนึ่งที่ผมกำลังขับอยู่เป็น Camry นะครับ Camry ปี 2007 ตัว 2000 ส่วนคันที่จะไปส่งคือ Soluna หยดน้ำ นะครับลูกค้า ที่สั่งนี่ก็คือคันที่แล้วเขาพลาดเขาคิวแรกเลยแต่เขาตัดสินใจนานไปหน่อยนะครับเขาก็เลยพลาดเขาเลยบอกว่าถ้ามีอีก ผมจองเลยนะครับ พอดีก็ได้รถให้เขาตามที่ต้องการสีเดิมแต่เป็นตัวท็อปกว่า นะครับก็เลยจะมาพูดถึงเรื่อง คำว่าออเดอร์เนี่ยบางคนก็เอ๊ะเป็นออเดอร์แล้วสั่งกันยังไง นะครับก็คือซื้อรถกับผมเนี่ย การ มันก็อยู่ที่การไว้ใจนะครับการไว้ใจขั้นที่หนึ่งเลยก็คือ พวกที่ดูรอดูในคลิปแล้วก็ไว้ใจซื้อก็มาจำให้ผมนั่นคือเขาก็ไว้ใจระดับหนึ่งละนะครับไว้ใจระดับหนึ่งเขาก็ มัดจำเสร็จก็ให้ผมไปส่ง นะครับให้ผมไปส่งสอบถามเรื่องรถเสร็จ ก็ให้ผมไปส่งนั่นคือก็พวกมั่นใจระดับ ที่หนึ่งนะครับแต่พวกมั่นใจสุดๆก็คือออเดอร์เนี่ยนะครับ รถยังไม่มีมาสั่งเลยถ้ามีปุ๊บจองเลยนะครับ ราคานี่เขาไม่ถามเลยว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าแต่ละคันมาราคาจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวผมจะบวกอะไรเยอะแยะว่าถ้าเป็นออเดอร์แล้วผมก็ต้องเอาสูงเอาอะไรไม่ใช่ครับ ขายตามสภาพเหมือนเดิมเผลอๆขายถูกกว่าที่จะเอามาลงคลิปอีก
โอ้โห
นะครับเพราะว่า
พูดอย่างนี้เดี๋ยวออเดอร์กันเยอะนะ
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านให้ความไว้ใจผมถึงขั้นสูงสุดเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกถึงขั้นสูงสุด
อืมเอาจริงจริง
เค ยมีนะครับเคยมีวางเงินมัดจำก่อนรถมีเมื่อไหร่ ค่อยเอาไปส่งเขา
อืม
ที่เขาสั่งออเดอร์เคยมีครับเคยมีปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาแล้ว
แต่เราไม่เคยพูด
นะครับเราเพราะแต่เราไม่ได้เคยพูดนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโอ้อวดแต่มันเคยมีมาแล้วครับเคยมีมาแล้ว
เดี๋ยวลูกค้าจะสงสัยไงออเดอร์อะไรมันมีแล้วแบบนี้ซื้อรถแบบไม่รีวิวก็ยังไม่ดูอะไรอย่าง
รถก็ยังไม่เห็นสั่ง
แต่จริงๆป๋าก็จะวิดีโอคอลให้ดูอยู่แล้วส่วนตัวใช่ไหมเวลาได้รถมา
ครับ ครับผมแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกที่ติดตามมานานแล้ว ไว้ใจขั้นสูงสุดแล้วนะครับเขาถึงจะให้เราหาให้ตอนนี้ผมบอกได้เลยออเดอร์ไม่ต่ำกว่า20คันครับ Honda Jazz Camry นี่วันนี้ก็โทรมานะครับ แล้ว
สามคนได้
นะครับ Camry เนี่ย Camry รุ่นเนี้ยแต่ Honda Jazz จะเยอะแล้วก็ Vios ก็มีนะครับ เอาติดก็ยังมีอยู่แต่เอาติดผมบอกตรงๆเลย 1.8 ที่ผมจะหายากแล้วก็อีกคันคือรถยนต์นิยมคือ Mazda 3 ส่วนมากก็จะเอาตัวท็อปกันมันหายากครับ นะครับหายากมากรถผมอะหาทุกวันได้ไปดูทุกวันนะครับวันไม่ต่ำกว่า10 คัน
ป๋าเลือกมากเองเปล่า
ครับผมบางทีมันก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เอาแต่ว่าจะมาขายเอากำไรผมเวลาผมไปเลือกรถผมเลือกในฐานะผู้เอามาใช้ ผมไม่ได้ผมไปซื้อรถผมไม่ได้ซื้อว่า ซื้อเอามาขายซื้อในฐานะพ่อค้าไม่ใช่อย่างนั้นผมต้องดูว่าเปรียบเสมือนว่าผมเอามาใช้เอง
อืม
นะครับ
อย่าง Camry คันนี้ป๋าก็มาลองขับใช่ไหม
นี่ครับก็เอามาลองขับเลยก็ขออนุญาตคุณอาด้วยนะครับคุณอาที่ผมจะไปส่งสุโขทัยวันศุกร์นี้คุณอาแกรอเลิกวันศุกร์ผมก็เลยว่าขออนุญาตเอามาครับเอามาขับเพื่ออะไรเพื่อจะได้รู้เลยเพราะฉะนั้นคุณอาได้หนึ่งละ ผมต้องตั้งศูนย์ให้คุณอาละนะครับต้องให้ตั้งศูนย์ให้เจ้าของละแล้วก็อาจจะมีผ้าเบรกนิดๆหน่อยๆผมอาจจะต้องเปลี่ยนเพราะว่า ดูแล้วจานเบรกมันเวลาเบรกมันจะสั่นนิดๆผมต้องทำแน่นอน
อืม
นะครับแต่นี่พอถอดมาปุ๊บถ้าผ้าเบรกมันไม่ดีมันเหลือไม่เท่าไหร่ผมเปลี่ยนให้เลยนะครับเนี่ยทั้งที่ราคาเราตกลงกันแล้วซื้อกันแล้วมัดจำกันแล้วผมก็ไม่มีเพิ่มอะไรนะครับ ผมไม่มีเพิ่มอะไร นะครับ เพราะว่าคันนี้ที่ลูกค้าจองมาคุณอาจากสุโขทัยจองมาเนี่ย <coughs> ผมยังไม่ได้ทดลองเลยนะครับทดลองแค่ในกรุงเทพ ทดลองแค่ในกรุงเทพมันยังไม่รู้นะครับอันนี้ผมขอทดลอง
หน่อยไม่กี่โล
เป็นพันโลนะครับขออนุญาตด้วย
มันก็สบายใจเราด้วยอะว่าเราเอารถ เราพูดได้เต็มปากว่ารถมันขับไกลได้จริงๆใช่ไหม
ครับครับใช่ใช่ครับนั่นแหละนั่นแหละ
พูดได้เต็มปากว่าความน้ำมันดันไหมความร้อนมันขึ้นไหมขับไกล
อ่าครับผม อย่างนี้ผมขับมาในความร้อนนิ่งๆปกติเลยส่วนโซลูน่านู่นก็โอ้โห น้องขับมาด้านหลังครับด้านหลัง
ๆแอร์เป็นดิจิตอลด้วยเหรอ
ครับแอร์เป็นดิจิตอลนะครับแอร์เป็นดิจิตอลหมด แอร์แยกซ้ายขวานะครับตัวนี้แอร์แยกซ้ายขวากล้องเนี่ยผมก็ติดให้ลูกค้าแล้วอันนี้คือไม่ได้ติดมากับรถนะครับอันนี้เป็นของแถมเดี๋ยวผมมีของแถมให้คุณอาอีกประมาณ 2-3 อย่าง นะครับแล้วก็พร้อมส่งเลย
แล้วเราจะไปนอนที่ไหนกันคืนเนี้ย
อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่รู้ถึง ค่ำไหนนอนนั่นครับ ค่ำไหนนอนนั่นนะครับ
นกขมิ้นเหรอตัวนกขมิ้น
นกขมิ้นนะฮะน่าจะแพร่ก่อนนะครับแพร่อันดับแรกก่อนเอาให้ใกล้ที่สุดก่อนนะครับ เอาให้ใกล้ที่สุดก่อน
มันมีเคอร์ฟิวอะเนาะมันขี่ไปเรื่อยไม่ได้ใช่ไหม
แล้วแต่จังหวัดเนาะ ก็เราดูครับเราสบายๆแล้วเพราะว่า ลูกค้านัดพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเราไม่ได้รีบอะไรละ ลูกค้าเขานัด
มาให้ถึงที่ก่อนแล้วกันเนาะ
พรุ่งนี้ใช่ครับ ลูกค้านัดพรุ่งนี้แวะกินเที่ยวไปเรื่อยครับ
โอเค ไปกันต่อจะถึงตรงไหนใครว่ากันนะคะ มีลุงด้วย ตอนนี้ก็มาถึงแพร่นะคะ นอนแพร่ป๋ากินอะไร
ยังไม่มาเลยครับ น่าจะสั่งอาหารมา
<laughs> เหรอ ก็เดี๋ยวก็ถ่ายอีกไง อันนี้ถ่าย
นั่งกินน้ำเปล่า
พี่ต้องทักทายเพื่อนๆนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่น้องให้เพื่อนมาส่งนะครับ
อันนี้น้องป๋าแล้วก็แฟนพี่ต้องนะคะ เดี๋ยวเวลาไปส่งรถจะได้ เอ๊ะคนนี้ใครดูหน้าไว้เผื่อป๋าไม่ว่างให้พี่ต้องไปนะคะ วันนี้ก็มา2 คัน ก็ให้พี่ต้องขับคันหนึ่งแล้วพากันกลับ ยังไม่ค่อยสะดวกขึ้นรถโดยสารเนาะก็ยังน่ากลัวอยู่ <laughs> บรรยากาศดีมากเลย อันนี้ชื่อร้านอะไรนะร่มไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่
รีสอร์ท
ใช่
โอ้ยมีปะไวน์ด้วยแต่เขาไม่ให้ดื่ม ชอบส่งรถต่างจังหวัดเพราะแบบนี้ ไปหาร้านแบบ น่านั่งน่านั่งเนาะแล้วก็ดูอาหารอร่อยอะไรเงี้ยเช็คอินทุกที่ เดี๋ยวอาหารอะไรมาเดี๋ยวมาดูกันนะคะ แกงส้มชะอม
เรือซ้ายนี่แหละ
กุ้ง ยำทะเลผักบุ้งกรอบ หอยนางรมทรงเครื่องสดๆ ที่เหนือก็มี <laughs> เมี่ยงปลาช่อนทอด เครื่องเคียงอลังการนะคะ ป๋าบอกขาดอะไรนะ
ขาดห้องนั้นน่ะ
ขาดเครื่องดื่ม <laughs>
อยากเหมาห้องกัน
ไวน์เขาไปขายอะห้ามดื่มแอลกอฮอล์ เดี๋ยวทานกันเสร็จเราก็ไปนอนแล้วค่ะ พรุ่งนี้เดินทางไปน่านต่อ ค่ะ แอนเองนะคะ ก็กินเสร็จแล้วกำลังจะไปกลับที่พักจำหน้าแอนได้เปล่า ไม่ได้ เห็นได้ยินแต่เสียงเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ ดูติดตามช่องมาตั้งนานก็จะเห็นหน้าแอนบ้างเนาะ ตอนนี้ให้แต่ป๋าโชว์หน้านิดนึง เดี๋ยวเพื่อนลืม ไปที่พักแล้วค่ะ ถึงที่พักกันแล้วนะคะ ชื่อโรงแรมแพร่นคราไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า นอนก็ต้องเปิด2ห้องเพราะมา2คันนะคะ ที่ถ่ายให้ดูความเป็นอยู่เนี่ยคือลูกค้าจะได้รู้ว่าเวลาเรามาส่งรถเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ยิ่งช่วงโควิดเนี่ยมันก็ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นเนื่องจากเราไม่ได้ขึ้นรถประจำทางนะคะ ก็เลย เพิ่มมาแต่เราไม่ได้ไปเก็บกับลูกค้าเพิ่มอะไรนะเราก็ คิดเท่าเดิมเหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าเรามายังไงกินนอนยังไงอะไรแบบนี้จะได้เข้าใจกันไว้เนาะว่ามันมีค่าใช้จ่าย อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ มันเพิ่มมาเท่านึงแหละเพราะมากัน2คันไง ค่าน้ำมันรถไปกลับอีกอะไรอีกใช่ไหมคะ เราจองไว้แล้ว โรงแรมสวยน่านอนล็อบบี้
พักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอารถไปส่งลูกค้าแต่เช้านะครับ
<laughs> โป๊ะ นอนก่อนนะคะ
นี่นะครับ เช็ครถก่อนเดินทางก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ที่จังหวัดน่าน อะไรไม่ดีเราเปลี่ยนให้เลยนะครับ ที่เปลี่ยนให้วันนี้ลูกค้าได้ไปใช้เลย คือลูกหมากเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ลูกหมาก คู่หน้า พร้อมกับยางแท่นเครื่อง ปกติมันก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่นี้พอขึ้นดูแล้ว เขาบอกว่าดูเหมือนไม่เคยเปลี่ยนเลย เดี๋ยวกลัวจะนานๆไปสักพักจะหมดสภาพ เราก็เลย เปลี่ยนให้เลยครับ เปลี่ยนให้เลย ตอนนี้อยู่จังหวัดแพร่นะครับ ให้ช่างที่จังหวัดแพร่เขาจัดการให้ช่างเก่งมากครับ ช่างโตโยต้าโดยเฉพาะ เดี๋ยว เสร็จแล้วก็จะไปส่งที่จังหวัดน่านกันนะครับ
ป๋าเช็ครถเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ตอนนี้ก็เตรียมออกเดินทางกันได้แล้วค่ะ ป๋าก็เก็บงานไปนะคะ ที่เช็ครถเมื่อกี้ก็ 2,450 ล้านช่วงล่างนะคะ แล้วก็มีเก็บไมล์อีก 300 ก็เกือบ 3,000 เนาะ ไปกันต่อค่ะ เข้าจังหวัดน่านแล้วนะคะ ท้ายหยดน้ำเรานี่ทรงสวยจริงๆ ขึ้นเขาทางโค้งอะไรผ่านฉลุยมาถึงจนได้รถหลักหมื่น แจ๋วมาก ค่ะ มาถึงลูกค้าแล้วนะคะ เป็นน้องทหารเลย
แต่ว่ารถคันนี้
เราส่งที่โลตัส
ถ้าเป็นคันนี้ไม่ได้ขนาดนี้หรอก แล้วที่เนี่ยไฟเนี่ยที่บอกว่ามันไม่เข้าเพราะว่าใส่ไม่ใช่ใส่ของแท้เพราะว่าเวลาเราทำนี่มันจะเก่าไฟมันจะเก่าหมดแล้วมันต้องถอดออก
ดูรถกันอยู่
แต่เจ้าของก็เลยถามว่าได้หมดเลย ตอนนี้นะครับผมไปนะครับรถเก่าอยู่เปิดหน้าก่อน เดี๋ยวจำไม่ได้ตอนนี้มาส่งที่หน้านะครับที่โลตัสมาส่งให้น้องนะครับน้องผู้เป็นทหารชาติชายทหารกล้านะครับ น้องบอกว่าติดตามมากี่เดือนแล้วนะครับ
ก็ประมาณ3-4 เดือนครับ
ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับ
ครับ
ติดตามมา 3-4 เดือนแล้ว ก็ไม่ทันคันที่แล้วเนาะ
ครับใช่ใช่คันสีแดงที่แล้วครับ
คัน น้องคิวแรกด้วย
ครับ
แต่นี่น้องแบบว่าก็ยังว่าเนาะเราก็ขอคิดดูก่อนอะไรดูก่อนไงแต่นี้
ครับ
รถพี่อ่ะมันขายไวไงคนหนึ่งก็โทรมาเขาจองเขาโอเคเลย
แต่คันนี้เป็นไงถูกใจ
พอ
ก็ถูกใจมากครับถูกใจมาก ก็ถือว่า
แล้วพอผมเจอคันนี้นะครับพอผมเจอคันนี้ก็ส่งมาให้ดูผมยังไม่ลงขายเลย เห็นใจน้องเขาส่งให้เขาน้องดูก่อนเลย
<laughs>
รุ่นนี้รุ่นท็อปกว่าด้วยนะครับถูกท็อปกว่าด้วย
ครับ
ถูกใจเนาะ
ครับถูกใจครับ
แล้ว
ถือว่าโอเคเลยแหละผมสำหรับผมนะครับสวยสวยมาก
พ อตามราคาเลยเนาะตามราคาเลย
ครับ
ถ้าเป็นผมเป็นคนใช้ถ้าผมซื้อนะผมจะบอกว่ารถคันนี้เกินราคา
ครับ
สภาพเกินราคา
ครับ
นะครับแล้วการบริการของฝ่ายเอสเป็นไงครับ
ใช่ใช่ โอ้สุดยอดครับสุดยอดมากจริงๆจริงใจมากสำหรับผมว่าคนเพราะผมชอบคนจริงใจอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลย โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับใช่ ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมมาเที่ยวน่านให้น้องได้ต้อนรับมั่งเนาะ
ครับ ใช่ได้ครับยินดีต้อนรับครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็มอบเลยนะครับสัญญาซื้อขาย
ครับ
โอนทะเบียนให้น้องเลยนะครับ ทะเบียนให้น้องไปเลยนะครับน้องโอนตังให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คันนี้ส่งถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะพรุ่งนี้เราก็ไปส่ง Toyota Camry กันต่อที่สุโขทัย ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ